สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับท่านที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ท่านโชคดีมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำและก็จะมาบอกกล่าวกับเหรียญที่มีราคาในตลาดนักสะสมนะครับและก็ทางเรานั้นยินดีที่จะรับประเมินราคาให้ทุกท่านด้วยนะครับให้ราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับท่านฟังไม่ผิดนะครับนะครับ หนึ่งหมื่น บาทได้จริงๆนะครับค้าขายที่นี่นะครับส่งประเมินที่นี่นะครับไม่จำเป็นต้องทำใบรับรองรับรองใดๆไม่ต้องเสียเงินเสียทองครับขอแค่อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนักสะสมดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบและฟังการบรรยายดีๆช่องทางติดต่อมี คิว อาร์ Code ไอ ดี ให้ในคลิปวิดีโอในทุกๆคลิปครับทุกคนครับวันนี้ต้องบอกว่านี่ครับเหรียญที่ผมจะนำเหรียญเสนอในคลิปวิดีโอนี้เป็นความโชคดีของชาวร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจังหารนะครับที่ได้นำมาประเมินราคากับทางเรานะครับและได้รับเงินไปเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญเล็กๆนะครับหลายท่านนั้นอาจจะมองว่านะครับเหรียญแบบนี้จะมีราคาจริงหรือเปล่าก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทุกๆคลิปที่ปล่อยออกไปนั้นเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับถือว่าเป็นโอกาสทองของนักสะสมนะครับที่ติดตาม Siam Channel อยู่ท่านจะได้เห็นของมีราคากันและสามารถหาได้ในท้องตลาดนั่นเองครับมาดูเหรียญที่ผมนะครับรับซื้อมาจากนะครับเพื่อนๆนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจังหารนะครับพี่เขาบอกว่านะครับเจอโดยบังเอิญนะครับเป็นของคุณย่านะที่อยู่ในกระปุกนะครับเก่าๆนะครับไม่คิดว่าจะมีราคาจริง นะครับก็เนื่องจากว่าเห็นข้อมูลต่างๆนั้นใน YouTube บางที่ก็เป็นของแท้บางที่ก็เป็นแค่หลอกยอดวงยอดวิวว่าอย่างนั้นนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับข่าวของ Siam Channel ไม่มี fake news นะครับเป็นข่าวแท้และค้าขายได้จริงนะครับขอแค่ทุกท่านนั้นตั้งใจนะครับฟังรายละเอียดและก็ข้อมูลจากทาง Siam Channel ให้ดีแค่นี้เองทำความเข้าใจนะครับว่าแบบไหนมีราคาไม่มีราคาทางเราได้อธิบายไว้ไว้ให้อย่างชัดเจนที่สุดแล้วนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะเป็นเหรียญรุ่นเก่าเล็กๆเองนะครับด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับนะฮะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนต้องร้องว้าวที่บ้านมีเป็นกระปุกนะครับบางคนก็บอกว่าที่บ้านนี่มีเยอะแยะเลยนะครับซื้อจริงหรือเปล่านี่คือคำถามที่หลายท่านนั้นถามมาเยอะมากๆนะครับ ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าดูคลิปให้จบนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเหรียญที่มีราคากับไม่มีราคามันมีจุดให้เล่นหากันอยู่นะฮะสำหรับตลาดนักสะสมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบรรยายข้อมูลให้ฟังเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหลังนี่เป็นตราแผ่นดินนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยก็ถือว่าโอ้โหนะครับประมาณสักกี่ปีแล้วล่ะ นะครับก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับหกสิบกว่าปีแล้วนะครับก็คงจะไม่ได้หาง่ายอย่างนั้นนะครับ อ่าเป็นเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงคือเหรียญสิบสตางค์ครับ สิบสตางค์นี่นะครับต้องบอกว่านี่ครับบางท่านนั้นนะครับก็นะครับมีทั้งแบบเนื้อทองแดงและก็ทองเหลืองนะครับแต่ทุกคนเคยสังเกตอะไรไหมครับสำหรับสิบสตางค์ นะฮะสิบสตางค์นี้ท่านเคยสังเกตอะไรไหมครับท่านต้องสังเกตให้เป็นก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์สยามนะครับจะชี้จุดสำคัญของเหรียญสิบสตางค์ที่มีราคาให้ฟัง นะครับได้ให้ดูตัวอย่างด้วยนะครับนะฮะยังไงก็ฝากแชร์คนละครั้งสองครั้งเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับนะครับนักสะสมมือใหม่ด้วยนะครับมาดูครับข้อมูลนะครับที่จะให้นะครับข้อมูลที่จะให้นะครับสำหรับเหรียญที่มีราคาสูงนะครับนี่ฮะขนาดสภาพสึกๆแบบนี้ยังมีราคาหลักพันเลยนะครับต้องบอกว่ามีราคาหลักพันเลยถ้าเกิดเป็นใหม่ๆคมๆเหมือนเหรียญนี้อาจจะได้สูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับทุกคนสังเกตดูนะครับสองเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเหมือนเหมือนเหรียญคล้ายๆกันเลยแหละนะครับเป็นเหรียญเหมือนกันทุกอย่างเลย นะครับถ้าดูด้านหน้านะครับสังเกตดูนะครับจะมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชเห็นไหมทั้งสองเหรียญนะครับแล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับรัชกาลที่เก้ามีภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านทั้งสองเหรียญเช่นกันเป็นเนื้อทองเหลืองเหมือนกันต่างกันแค่สภาพความใหม่กับเก่าเท่านั้นนะครับแต่นะครับทุกคนครับให้ท่านสังเกตนะครับที่อยู่ด้านหลังให้ดีนะครับดูนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูนะนะครับ ผมจะชี้จุดสำคัญให้ดูนะครับดูเหรียญที่ที่ที่ราคาถูกก่อนนะครับ เหรียญนี้ทำไมอาจารย์ถึงเอามารีวิวมีราคาเหรอทำไมถึงมารีวิวคือผมมาประกอบกันให้รู้ว่าอันไหนเป็นอย่างไรอันไหนหาง่ายหายากนะครับแต่ถามว่าเหรียญนี้มีราคาซื้อขายไม่มีนะอันนี้ซื้อมาอันนี้เขาเรียกว่าพระเศียรขวางนะครับแบบนี้ อันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันเป็นพระเศียรขวางนะฮะแต่นี่คือไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับอันนี้คือไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือทุกคนสังเกตตรงนี้นะ ท่านเห็นตรงนี้ไหมครับที่เขียนคำว่าสิบสตางค์นี้นะครับท่านท่านท่านดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับขออนุญาตนิดนึงนะ เอาความชัดเจนให้นะครับเอาความรู้แน่นๆให้ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับฝากแชร์คลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญนะครับเดี๋ยวนักสะสมไปเจอแล้วจะไปโดนหลอกขายราคาถูกๆอย่างเงี้ยสองร้อย สามร้อยนี่ไม่ใช่นะท่านสังเกตดูตรงนี้นะดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญเหรียญนี้คือถามว่ามีราคาไหมที่มันมีราคาคือตรงนี้นะครับคือคือมันเป็นขวางแบบนี้เข้าใจไหมครับที่มีราคาคือเป็นขวางแต่ท่านสังเกตดูเลขหนึ่งให้ดีนะครับนี่คือเลขหนึ่งของของเหรียญที่ถือว่าหาง่ายหาง่ายๆนะฮะถ้าถ้ามีแค่เหรียญสองเหรียญไม่ซื้อเลยนะครับถ้าไม่เจนไม่เป็นพระเศียรขวางท่านสังเกตดูเลขหนึ่งตรงนี้ให้ดีนะครับนี่คือมันจะเป็นสั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เหรียญที่ผมซื้อมานะครับลองดูนะครับ ท่านเห็นไหมครับ เหรียญที่ผมซื้อมานะฮะจากชาวร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจังหารเนี่ย เลขหนึ่งนี่จะต่างกันเห็นไหมครับเลขหนึ่งจะมีหางยาวๆกลมๆแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับนี่คือสองเหรียญนี้ต้องต้องยืนยันอีกว่านะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามันคนละบล็อกกันนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้เป็นนี่นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นหางสั้นตัวนี้จะเป็นหางยาวเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะคือตัวนี้เนี่ยมีราคาสูงแต่ตรงนี้ราคาต่ำโหแบบนี้ต้องมีแบบเป็นหลักเป็นร้อยเป็นพันเหรียญนะฮะถึงจะซื้อถ้าไม่ใช่พระเศียรขวางนะครับหรือว่าเศียรตรงนะครับนี่ฮะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เหรียญเดียวก็ซื้อประเมินสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเราซื้อจริงนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับทุกคนครับอาจารย์ขออนุญาตนิดนึงนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอให้หน่อยนะครับนี่นะครับนี่คือนี่คือของมีราคานี่คือไม่มีราคาแล้วก็ฝากสมาชิกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปฟังไปเจอเสียงอาจารย์อยู่ในในช่องอื่นนะครับที่ไม่ใช่ Siam Channel นะครับนั่นคือ ให้ท่านวินิจฉัยว่าเป็นมิจฉาชีพที่ก๊อปคลิปวิดีโออาจารย์ไป ระวังเขาจะพาทุกท่านนั้นนะครับไปทำใบรับรองรับรองหรือเสียเงินเสียทองกันนะครับให้ระวังนิดนึงนะครับของแท้ไม่มีการทำใบรับรองในการขายขอให้คุณมีเหรียญนี้นะครับเหรียญที่เป็นเลขเลขหนึ่งแบบนี้นะครับอาจารย์ซื้อให้เลยนะครับประเมินให้เลยนะนี่นะครับตรงยาวๆอย่างนี้นะเห็นไหมครับ เป็นเหรียญรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้สึกหน่อยก็เลยอยู่ในราคาหลักพันแต่ถ้าเป็นคมๆสวยๆคมๆหน่อยนะครับสวยๆคมๆใหม่ๆหน่อยนี่เป็นหมื่นนะฮะเหรียญนี้นะครับซื้อให้ปี สองพันห้าร้อย เหมือนกันแต่คนละบล็อกนะครับบล็อกนี้เขาเรียกว่าหนึ่งหางสั้นอันนี้คือหนึ่งหางยาวที่มีราคาคือหนึ่งหางยาวนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนะครับสองเหรียญนี้นะครับศึกษาให้ดีนะครับในทุกๆคลิปเนี่ยอาจารย์สยามอยากจะฝากทุกคนว่าคุณควรศึกษาคลิปวิดีโอและก็ฟังการบรรยายให้ดีท่านเชื่อมั่นได้เลยว่าครับว่าข้อมูลที่ให้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลของตลาดนักสะสมนะครับใครมีประเมินราคาก็ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับสยาม เอฟ ซี ห้าห้า ก็แอดไลน์แอดไลน์ ไอ ดี มาเราซื้อเฉพาะที่ประกาศเท่านั้นนะครับไม่ได้ซื้อมั่วซั่วนะครับไม่ได้ว่ามีทุกอย่างที่คุณมีแล้วทาง Siam Channel จะซื้อนะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งของมีราคากับไม่มีราคาเพื่อนๆต้องนะครับเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับต้องนะฮะฟังเหตุและผลด้วยนะครับอาจารย์สยามขอฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ